สวัสดีครับ EP ที่ 4 นะครับ เป็น o-net ม.6 นะครับ ยังอยู่ที่เรื่องของสถิตินะ ก็คือเป็นหัวข้อเกี่ยวกับการวัดตำแหน่งของข้อมูลเหมือนเดิมนะครับ ใครที่ยังไม่ดู EP 3 ก็ไปดู EP 3 ก่อนก็ได้นะครับ อ่ะมาดูข้อนี้กันเลยนะครับ เขากำหนดแผนภาพต้นใบมาให้นะ อันนี้แหละเขาเรียกว่าแผนภาพต้นใบนะครับ ซึ่งเป็นข้อมูลนะคะแนนสอบวิชาภาษาอังกฤษของนักเรียนกลุ่มหนึ่งนะครับ เขาถามว่าเปอร์เซนไทล์ที่ 70 ของข้อมูลชุดนี้เท่ากับกี่คะแนนนะ หาเปอร์เซนไทล์ที่ 70 นะครับ หาเปอร์เซนไทล์ที่ 70 นะครับ ว่ามันคือกี่คะแนนนะ วิธีการทำนะครับ ถ้าเขาให้แผนภาพต้นใบมาแบบนี้นะ ให้เรานำแผนภาพต้นใบเนี้ยมาเขียนออกมาให้เป็นข้อมูลปกติก่อนนะ ก็คือเราต้องรู้จักความหมายของแผนภาพต้นใบนะ อันนี้คือต้นนะ ฝั่งนี้คือใบนะครับ 0 แล้วก็ 7 ความหมายของมันก็คือ 07 นะ แล้วก็ 09 นะ แต่ว่าเวลาเราเขียนเนี่ย เราเขียนแค่ 7 แล้วก็ 9 แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็อันนี้นะ มีแค่ต้นใบไม่มีก็ไม่ต้องเขียนอะไรนะครับ ใบว่างเปล่าก็ไม่ต้องเขียน ต่อไปก็ 22 23 นะ 23 23 28 นะ ก็คือได้คะแนน 22 คะแนน 23 คะแนนนะครับ แล้วก็ 23 คะแนน 23 คะแนน แล้วก็ 28 คะแนนนั่นแหละนะ อันนี้คือเป็นความหมายของแผนภาพต้นใบเฉยๆ มีอะไรนะ เราก็เอาข้อมูลเนี่ยมาเรียงนะ มาเขียนเรียงต่อกันอย่างเงี้ย เพื่อความง่ายในการจัดการเกี่ยวกับคำตอบนะครับ อ่ะเราก็เขียนทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ 28 นะ ถัดมาก็จะเป็น 30 30 คะแนนมี 2 อันนะครับ แล้วก็ 35 37 35 37 แล้วก็ 42 44 45 42 44 45 แล้วก็ 50 อันนี้คือจากแผนภาพต้นใบนะครับ เอามาเขียนใหม่นะ เวลาเขียนเนี่ยนะครับ ต้องเรียงจากน้อยไปหามากด้วยนะครับ เพื่อความง่ายต่อการนำไปหาเปอร์เซนไทล์ที่ 70 นะครับ ก็คือเรียงข้อมูลจากน้อยไปหามากก่อนนะ พอเรียงข้อมูลเสร็จแล้วนะ หาตำแหน่งนะ หาตำแหน่ง อันนี้เป็นขั้นตอนที่ 1 ก็ได้ เรียงข้อมูลจากน้อยไปหามากนะ 2 หาตำแหน่งของเปอร์เซนไทล์ที่ 70 นะตอนอคือตำแหน่งนะ ตำแหน่งของเปอร์เซนไทล์ที่ 70 นะครับ ก็เท่ากับ 70 นะ คูณกับ n บวก 1 แล้วก็หาร 100 นะครับ n คือจำนวนข้อมูลทั้งหมด เราก็ไปนับว่าข้อมูลเรามีกี่ตัวนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15นะแสดงว่า n เป็น 15 นะครับ 15บวก1ก็กลายเป็น 16 นะครับ ตรงนี้เป็น 15 นะ15 ก็กลายเป็น 70 คูณกับ 16 หารด้วย 100คูณเลขก่อนนะครับ คูณเลขให้ถูกนะ 6 7 4 2 ใส่ 2 ทด 4 6 1 เป็น 6เอ้ย7 1 เป็น 7 7บวก4เป็น 11 นะครับ หาร 100 ก็กลายเป็น 11.2 นะครับ ไม่ใช่ว่าตอบ 11.2 นะ 11.2 คืออะไร ก็คือเปอร์เซนไทล์ที่ 70 เนี่ย คือข้อมูลที่อยู่ที่ตำแหน่งที่ 11.2 นะ เปอร์เซนไทล์ที่ 70 คือข้อมูลที่อยู่ที่ตำแหน่งที่ 11.2 เราก็ไปนับนะครับ ไปนับก่อน อันนี้คือข้อมูลตำแหน่งที่ 1 นะครับ ข้อมูลตำแหน่งที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 ที่ 7 ที่ 8 ที่ 9 ที่ 10 ที่ 11 ที่ 12 นะ ข้อมูลตำแหน่งที่ 11 ก็คือ 37 นะครับ ข้อมูลตำแหน่งที่ 12 ก็คือ 42 ผมเขียนอย่างนี้ก่อน ข้อมูลตำแหน่งที่ 11 เอาทำไมเป็นอย่างเงี้ยแป๊บหนึ่งนะ ข้อมูลตำแหน่งที่ 11 นะก็คือ 37 นะ ข้อมูลตำแหน่งที่ 12 ก็คือ 42 นะ เปอร์เซนไทล์ที่ 70 คือข้อมูลตำแหน่งที่ 11.2 นะ 11.2 ก็อยู่ประมาณเนี้ยนะครับ เนี่ยแล้วตรงนี้มันคือเลขอะไรนะ ข้อมูลตำแหน่งที่ 11.2 ก็คืออยู่ประมาณเนี้ยมันคือเลขอะไรนะ มันคือตัวอะไรนะครับ วิธีการหานะว่าตรงนี้มันคือเลขอะไรเนี่ย เราก็ใช้หลักการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ง่ายๆนะครับ ใช้วิธีเทียบกันง่ายๆเลยนะ ดูวิธีการเทียบนะ ดูวิธีการเทียบนะ 11 กับ 12 เนี่ยตำแหน่งมันห่างกัน 1 ใช่ไหมตำแหน่ง 11 กับ 12 เนี่ยตำแหน่งมันห่างกัน 1 นะตำแหน่งห่างกัน 1 ข้อมูลห่างกันเท่าไหร่นะเราก็ไปดูว่าข้อมูลก็คือ 37 ไป 42 เนี่ยห่างกันเท่าไหร่ ห่างกัน 5 ใช่ไหมตำแหน่งห่างกัน 1 ข้อมูลห่างกัน 5 นะ 37 ไป 42 ห่างกัน 5 นะ ต่อไปถ้าตำแหน่งห่างกันก็คือ 11 ไป 11.2 เนี่ยนะตำแหน่งห่างกัน 0.2 นะครับ ข้อมูลจะห่างกันเท่าไหร่ ก็คือเอา 5 ส่วน 1 คูณกับ 0.2 นั่นเองนะ ก็มีค่าเป็น 1 ใช่ไหมเอ่ย ก็มีค่าเป็น 1 นะ นั่นก็คืออะไร ก็คือจาก 37 ไปถึงก้อนสี่เหลี่ยมเนี่ยมันห่างกัน 1 นะ มันห่างกัน 1 ฉะนั้นถ้าเราต้องการรู้ว่าก้อนสี่เหลี่ยมเนี่ยมันคือเลขอะไร เราก็เอา 37 บวก 1 นะ ก็กลายเป็น 38 นั่นเอง ฉะนั้นเปอร์เซนไทล์ที่ 70 ก็คือ 37 บวก 1 ก็เท่ากับ 38 นะ ก็ตอบข้อที่ 4 ข้อนี้นะครับ ง่ายๆเลยนะ ก็คือถ้ามันไม่ลงตัวนะครับ ก็คือตำแหน่งของมันอะถ้ามันเป็น 11.2 อย่างเงี้ยนะ มันไม่ลงตัว ก็คือมันไม่เป็นเลขที่เป็นจำนวนเต็มอะเราก็ต้องใช้วิธีการเทียบบัญญัติไตรยางศ์เหมือนที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้นะ ข้อนี้ตอบนี่นะ 38 นะครับนะเปอร์เซนไทล์ที่ 70 ของข้อมูลชุดนี้ก็คือเท่ากับ 38 นะ อ่ะนี่คือการทำข้อนี้นะครับ ก็ง่ายๆนะครับง่ายๆนะ เป็นสิ่งที่เราเรียนแล้วในห้องเรียนนะครับ ไม่มีอะไรมาก ก็แค่มาทบทวนเฉยๆนะครับ ต่อไปเดี๋ยวดูอีกข้อหนึ่งนะ ดูอีกข้อหนึ่งเดี๋ยวผมลบออกก่อนนิดนึง จะเห็นว่าข้อสอบ o-net เนี่ยจริงๆแล้วมันคือเป็นการทบทวนอะนะทบทวนความรู้ของเรานะครับว่าที่เราเรียนผ่านมาเนี่ยมันมีประสิทธิภาพไหมนะครับ <coughs> ขออภัยดูข้อที่ 6 นะครับ เป็นการวัดตำแหน่งของข้อมูลอีกแล้ว ก็คือเกี่ยวข้องกับควอไทล์นะข้อนี้นะ ถ้าข้อมูลชุดหนึ่งเอ้ยถ้าข้อมูลมี 5จำนวนอ่านโจทย์ผิด ข้อมูลชุดหนึ่งมี 5จำนวนนะครับ ควอไทล์ที่1ควอไทล์ที่2ควอไทล์ที่3เนี่ยเท่ากับ 18 25 แล้วก็ 28 ตามลำดับนะ แล้วค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลชุดนี้เท่ากับเท่าใดนะ ข้อมูลมี 5จำนวนเนี่ยเราก็สมมุติก่อนก็ได้นะ ให้เป็น A B C D แล้วก็อีกอันนึง E นะ มี 5จำนวนนะ ให้เป็น A B C D E นะครับ ควอไทล์ที่ 1 เท่ากับ 18 นะ เดี๋ยวผมเขียนก่อน ควอไทล์ที่ 1 เท่ากับ 18 นะ ควอไทล์ที่ 2 ก็คือ Q2 เนี่ย เท่ากับ 25 แล้วก็ควอไทล์ที่ 3 เท่ากับ 28 นะครับ เขาให้หาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลชุดนี้แน่นอนนะครับ เราต้อง เอาพวกนี้มาบวกกันนะเอาข้อมูลทั้ง 5 ตัวเนี่ยมาบวกกันแล้วก็หาร 5 ถึงจะเป็นค่าเฉลี่ยเลขคณิตใช่ไหมเอ่ย นี่คือสิ่งที่เราต้องรู้นะต้องเอาทั้งหมดมาบวกกันนะก็คือเอาข้อมูล 5 ตัวเนี่ยบวกกัน แล้วหาร 5 ก็จะเป็นคำตอบของข้อนี้ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามา รู้จัก concept ของ quartile ก่อนนะเนี่ยไอ้เจ้า quartile ตัวเนี้ย concept มันเป็นยังไงนะ concept ของคำว่า quartile ก็คือเอาข้อมูลเนี่ยมาเรียงกันนะมาเรียงจากน้อยไปหามากก่อนนะ แล้วก็แบ่งข้อมูลออกเป็น 4 ส่วนเท่าๆกันนะ quartile quarter ก็คือ แบ่งข้อมูลออกเป็น 4 ส่วนนะแบ่งข้อมูลออกเป็น 4 ส่วนเท่ากันจะเห็นว่าถ้าเราแบ่งข้อมูลออกเป็น 4 ส่วนเนี่ยมันจะมีจุดแบ่ง 3 จุดใช่ไหม เนี่ยมันจะมีจุดแบ่ง 3 จุดแบ่ง 3 จุดได้ข้อมูลออกเป็น 4 ส่วนเท่าๆกัน แล้วข้อมูลที่อยู่ตรงนี้เขาจะเรียกว่า quartile ที่1นะข้อมูลที่อยู่ตรงนี้นะครับก็คืออยู่ตรงกลางพอดีจะเรียกว่า quartile ที่2นะ ข้อมูลที่อยู่ตรงนี้เขาจะเรียกว่า quartile ที่3นะซึ่งถ้าเราดูจากรูปภาพตรงนี้จะเห็นว่า quartile ที่2เนี่ยมันคือข้อมูลที่อยู่ตรงกลางนะหรือ quartile ที่2เนี่ยมันจะเท่ากับ มัธยฐานนั่นเองนะ มันจะเท่ากับมัธยฐานหรือถ้าเทียบกับ decile เนี่ยนะมันจะเท่ากับ decile ที่ 5 และจะเท่ากับเปอร์เซนไทล์ที่ 50 นะครับนะนี่คือความรู้นะ concept ของ quartile มันเป็นเยี่ยงนี้นี่เองนะครับ ฉะนั้นเมื่อเรารู้ว่า quartile ที่2เนี่ยมันเป็นข้อมูลที่อยู่ตรงกลางนะ ก็แสดงว่าจากข้อมูลที่เราสมมุติมาเนี่ย C เป็นข้อมูลที่อยู่ตรงกลางนะฉะนั้น C ก็คือ quartile ที่2นั่นเองนะครับ นะฉะนั้น C เนี่ยก็คือ quartile ที่2นั่นเองนั่นหมายความว่า C เนี่ยมันเท่ากับอะไรเอ่ย เท่ากับ 25ได้แล้ว C 1ตัวก็คือมีค่าเป็น 25 นั่นเอง นะครับ ต่อไปนะครับเราจะหา A B D E ยังไง นะ เราก็ต้องย้อนนะต้องย้อนไปที่ ตำแหน่งของ quartile ที่ R นะ ตำแหน่งของ quartile ที่ R หายังไงนะ ตอนอคือตำแหน่งนะตำแหน่งของ quartile ที่ R มันจะเท่ากับ นะครับ R คูณกับ N บวก 1 หารด้วย 4 นะ ฉะนั้นถ้าต้องการหาตำแหน่งของ quartile ที่1นะ ตำแหน่งของ quartile ที่ 1 มันต้องเท่ากับ 1 นะ คูณกับ n n ของเราคือจำนวนข้อมูลทั้งหมดแสดงว่า n เป็น 5 นะ บวก 1 แล้วก็หารด้วย 4 นะ ก็คือเป็น 6 บวก เอ้ย ก็คือเป็น 6 ส่วน 4 6 ส่วน 4 ตัดทอนนะ 2 2 เป็น 4 2 3 เป็น 6 นะครับ 3 ส่วน 2 คือ 1.5 ตรงนี้หมายความว่าอะไรตรงเนี้ยนะ หมายความว่า ควอไทล์ที่ 1 เนี่ย ก็คือข้อมูลที่อยู่ที่ตำแหน่งที่ 1.5 นะ ควอไทล์ที่ 1 คือข้อมูลที่อยู่ที่ตำแหน่งที่ 1.5 นะ เราก็มาดูข้อมูลของเรานะครับ A คือข้อมูลที่อยู่ที่ตำแหน่งที่ 1 นะ ก็คือเอาใหม่นะ 1 นะ ตำแหน่งที่ 1 ก็คือ A อ่ะ พูดงี้แล้วกันนะ ตำแหน่งที่ 2 ก็คือ B นะ ตำแหน่งที่ 1.5 ก็คืออยู่ตรงกลางระหว่าง A กับ B ก็คือตำแหน่งของควอไทล์ที่ 1 ซึ่งมันมีค่าเป็น 18 นะ ก็แสดงว่าเนี่ย 18 เนี่ยมันอยู่ตรงนี้นั่นเอง อยู่ตรงกลางพอดี เพราะว่ามัน 1.5 ไง อันนี้ 1 อันนี้ 2 นะ 1.5 ก็คืออยู่ระหว่าง 1 กับ 2 พอดีนะ ก็คือควอไทล์ที่ 1 มันอยู่ที่ตำแหน่งที่ 1.5 ซึ่งมันอยู่ตรงกลางระหว่าง 1 กับ 2 นะ ซึ่งควอไทล์ที่ 1 เนี่ยมีค่าเป็น 18 นะ ซึ่งเราจะได้ว่า 18 ตัวเนี้ยหายังไงนะ 18 มันก็หาได้จาก A บวก B หาร 2 ใช่ไหม เพราะว่ามันอยู่ตรงกลางระหว่าง A กับ B ไงนะ ฉะนั้น A บวก B มันก็คืออะไร 18 คูณ 2 ก็กลายเป็น 36 เราไม่รู้ว่า A เป็นเท่าไหร่ ไม่รู้ว่า B เป็นเท่าไหร่ แต่เรารู้ว่า A บวก B เนี่ยเป็น 36 แค่นี้ก็ใช้การได้แล้วนะครับ ต่อไปแน่นอนนะครับ เราจะหาไอ้นี้บ้างนะ ก็ทำเหมือนเดิมนะ ก็คือหาตำแหน่งของควอไทล์ที่ 3 นะครับ ตำแหน่งของควอไทล์ที่ 3 ก็ต้องเท่ากับ 3 คูณกับ 5 บวก 1 หาร 4 นะครับ ก็เมื่อกี้นะฮะ ไอเนี้ยหาร 4 ได้เป็น 1.5 นะ 1.5 ไปคูณ 3 ก็กลายเป็น 4.5 ก็แสดงว่านะครับ ควอไทล์ที่ 3 เนี่ย คือข้อมูลที่อยู่ที่ตำแหน่งที่ 4.5 นะ แน่นอนนะครับ ไอเนี้ย D เนี่ยคือข้อมูลที่อยู่ตำแหน่งที่ 4 นะ แล้วก็ E เนี่ยคือข้อมูลที่อยู่ที่ตำแหน่งที่ 5 นะ ส่วน 4.5 ก็อยู่ตรงนี้ไง 4.5 อยู่ตรงกลางพอดีนะ แสดงว่าควอไทล์ที่ 3 นะ คือข้อมูลที่อยู่ที่ตำแหน่งที่ 4.5 ซึ่งมีค่าเป็น 28 นะ ก็คือ 28 อยู่ตรงนี้พอดีนะ อยู่ตรงกลางระหว่าง D กับ E แสดงว่า D บวก E หาร 2 มันต้องเท่ากับ 28 นั่นก็คือ D บวก E เนี่ย ก็คือเท่ากับ 28 คูณ 2 ก็กลายเป็น 56 เนี่ย เดี๋ยวไฮไลท์ไว้ก่อนนะ C เป็น 25 นะ A บวก B เป็น 36 นะครับ D บวก E เนี่ยเป็น 56 นะ ทีนี้เราก็หาค่าเฉลี่ยของข้อมูลชุดนี้ได้แล้วนะ ค่าเฉลี่ยของข้อมูลชุดนี้ก็คือต้องเอานะครับ ต้องเอา A บวก B บวก C บวก D บวก E แล้วหารด้วย 5 ใช่ไหมฉะนั้นคือข้อนี้เราไม่จำเป็นต้องรู้แต่ละตัวว่าเป็นเท่าไหร่นะครับ เรารู้ A บวก B เป็น 36 เราก็แทน A บวก B เป็น 36 ไปเลยนะครับ ก็เป็น 36 อันนี้คือ A บวก B เป็น 36 นะ แล้วก็ C นะ C ก็เป็น 25 เราหาไว้ข้างบนแล้วเนี่ย อันนี้คือ C เป็น 25 นะครับ ก็บวก 25 เลยนะ แล้วก็บวกกับ D บวก E ก็เป็น 56 แล้วก็หาร 5 นะครับ เราก็ลองบวกเลขกันดูนะเป็นเท่าไหร่เนี่ย 50 เป็น 100 112 117 นะครับ 117 หาร 5 หารเลขหน่อยสิ 52 เป็น 10 53 15 15 7 5 4 20 นะ ฉะนั้นค่าเฉลี่ยของข้อมูลชุดนี้ก็เป็น 23.4 นะครับ ตอบข้อนี้นะ ตอบช้อยที่ 1 นะครับ นี่คือการทำข้อที่เป็นพวก quartile decile percentile นะครับ ประมาณนี้นะ ถือว่าไม่ยากนะครับ แต่ก็ไม่ง่ายนะครับข้อนี้นะ ก็คือต้องมองให้มันรอบด้านนะ เรามีความรู้อะไรเกี่ยวกับพวก quartile เนี่ยเอามาใช้ให้หมดนะครับนะ ฉะนั้นเวลาเรียนเนี่ยต้องเข้าใจพื้นฐานด้วย แล้วก็ต้องทำโจทย์ด้วย ถึงจะเอาข้อสอบพวกนี้อยู่นะครับ อ่ะโอเค แค่นี้แหละ